คุณเคยสงสัยไหมว่าประเทศหนึ่งที่เคยถูกประเมินต่ำกลับกลายเป็นประเทศที่มหาอำนาจทั่วโลกต้องจับตามองด้วยความเคารพได้อย่างไร ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักในฐานะแผ่นดินแห่งชายหาดวัดวาอารามและการท่องเที่ยวกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงียบเรียบให้กลายเป็นพลังทางทหารที่โลกไม่อาจมองข้ามได้วันนี้ผมจะพาคุณไปเห็นอีกด้านหนึ่งของประเทศไทยที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนโฉมใหม่ของพลังอำนาจทางทหารไทยในปี 2025 เพราะสิ่งที่ประเทศไทยได้สร้างขึ้นอย่างเงียบงันนั้น จะทำให้คุณต้องทึ่งและเป็นสิ่งที่ทั้งโลกต้องให้ความเคารพขอเริ่มด้วยความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาการแข่งขันในภูมิภาคนี้รุนแรงขึ้นทุกปี ทุกประเทศต่างต้องการพัฒนาและปรับปรุงกองทัพของตนเอง เพื่อให้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสร้างอิทธิพลบนเวทีโลก แต่ในบรรดาทุกประเทศมีประเทศหนึ่งที่ก้าวกระโดดได้เกินความคาดหมายประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้แค่ซื้ออาวุธ แต่สร้างกลยุทธ์ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระในอดีตหลายคนมองว่ากองทัพไทยพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่วันนี้เรื่องนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วในปี 2025 กองทัพไทยได้เปิดเผยโครงการที่ทำให้นักวิเคราะห์ทางทหารทั่วโลกถึงกับตกตะลึงเริ่มกันที่หัวใจของการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมที่ใช้ต้นทุนต่ำต่างจากประเทศมหาอำนาจที่ทุ่มงบประมาณมหาศาลประเทศไทยเลือกทางที่ฉลาดกว่า ใช้ความคิดและการออกแบบที่มีประสิทธิภาพพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินพันล้าน เพื่อให้ทรงพลัง แค่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นลองดูที่รถเกราะ Black Widow Spider รุ่นใหม่ของไทย ซึ่งเคยเป็นเพียงแนวคิดจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ วงเล็บเปิด DPR วงเล็บปิด แต่วันนี้มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติรุ่นปี 2025 ถูกอัปเกรดให้เร็วกว่า แข็งแกร่งกว่าและฉลาดกว่าที่เคยโดยผสานระบบเล็งเป้าหมายด้วยAIและระบบสื่อสารขั้นสูงและที่สำคัญ มันถูกสร้างขึ้นแทบทั้งหมดโดยฝีมือคนไทย ข้อความที่ประเทศไทยต้องการส่งถึงโลกคือชัดเจน ไทยไม่ต้องรอใครอีกต่อไปไทย สร้างพลังด้วยตนเอง แต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นพลังที่แท้จริงอยู่ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่กำลังเติบโต ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาวิศวกรไทยได้พัฒนาโดรนปืนใหญ่ และระบบป้องกันชายฝั่งด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบเองทั้งหมดพูดถึงเรื่องโดรน ซีรีส์ DPR มินทีวาของไทยถือเป็นจุดเปลี่ยนจากเกมเดิมๆที่ใช้เพื่อการลาดตระเวนและเฝ้าระวังชายแดน แต่ในปี 2025 รุ่นใหม่นี้สามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบทั้งสงครามอิเล็กทรอนิกส์การทำแผนที่ และการสื่อสารเชิงยุทธวิธีโดรนเหล่านี้สามารถบินได้นานหลายชั่วโมงส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ และทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นได้อย่างยอดเยี่ยมประเทศไทยไม่ได้แค่ลอกแบบจากคนอื่น แต่สร้างนวัตกรรมให้เข้ากับภูมิประเทศ และแนวคิดการป้องกันของตนเอง จุดเน้นไม่ใช่เพียงการรบแต่คือการสร้างความมั่นคงความเป็นอิสระ และความภาคภูมิใจของชาติ และเมื่อพูดถึงความเป็นอิสระหนึ่งในก้าวที่กล้าหาญที่สุดของไทย คือการพัฒนาโครงการเครื่องบินโจมตีเบาของตนเองลองจินตนาการดู ประเทศที่เคยต้องพึ่งพาการนำเข้าบัดนี้กำลังออกแบบและทดสอบเครื่องบินของตัวเอง เครื่องบินเหล่านี้มีขนาดเล็ก ต้นทุนต่ำและเหมาะสมกับการปฏิบัติการตามแนวชายแดนและภูเขาอย่างยิ่งกลยุทธ์เบื้องหลังทั้งหมดนี้ง่ายมาก ความพึ่งพาตนเองประเทศไทยได้เรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการซื้ออาวุธ แต่มาจากความสามารถในการสร้าง ซ่อมและพัฒนาได้ด้วยตนเอง และนั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำทีละขั้นตอน แต่ความลับของความแข็งแกร่งทางทหารของไทย ไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามัคคีกองทัพไทยได้มุ่งเน้นการพัฒนาทหารอย่างทันสมัยด้วยการฝึกซ้อมเชิงจำลอง การทำงานร่วมกันของทุกเหล่าทัพ และการพัฒนากองบัญชาการไซเบอร์ รวมถึงหน่วยสงครามดิจิทัลอย่างจริงจัง ประเทศไทยยังเริ่มลงทุนในโครงการด้านอวกาศ เพื่อการเฝ้าระวังและสอดแนมอีกด้วยสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ประเทศไทยกำลังร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในและนอกภูมิภาค เพื่อพัฒนาโครงการวิจัยร่วมเช่น ระบบป้องกันที่ใช้ยาหรือเทคโนโลยีเกราะอัจฉริยะนักวิทยาศาสตร์ไทยเริ่มเป็นที่สนใจของทั่วโลก เพราะสามารถผสานแนวคิดแบบต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูงได้อย่างน่าทึ่ง ขณะที่หลายประเทศยังต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ทางทหารจากต่างชาติไทยกลับสร้างระบบปฏิบัติการทางทหารของตนเอง เพื่อให้ควบคุมได้เต็มรูปแบบในเครือข่ายและศูนย์บัญชาการนี้คือการปฏิวัติอย่างเงียบต่อ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่น ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงลงทุนในกองทัพมากในปี 2025 คำตอบอยู่ที่สมดุลแห่งอำนาจในอาเซียน ภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทั้งความขัดแย้งทางการค้าและการเมือง ประเทศไทยรู้ดีว่าหากต้องการปกป้องอธิปไตยและอิทธิพลของตนต้องพร้อมทั้งด้านกำลังและเทคโนโลยีและนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยได้ทำ พวกเขาเปลี่ยนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติคนรุ่นใหม่ในไทยมองว่าวิศวกรรมด้านการป้องกันประเทศไม่ใช่เรื่องของสงคราม แต่คือนวัตกรรมและอนาคตของประเทศมหาวิทยาลัยทั่วไทยเริ่มเปิดสาขาใหม่ๆ เช่น วิศวกรรมหุ่นยนต์ป้องกันประเทศ ปัญญาประดิษฐ์และการออกแบบอากาศยานส่งผลให้คนรุ่นใหม่พร้อมจะออกแบบสนามรบแห่งอนาคตด้วยสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์และอย่าลืมเรื่อง กองทัพเรือพลังทางทะเลของไทยก็กำลังเปลี่ยนแปลงเช่นกันโครงการปรับปรุงใหม่ของกองทัพเรือไทยมีทั้งเรือฟริเกตลำใหม่ ระบบลาดตระเวนชายฝั่งและแม้แต่โครงการเรือดำน้ำที่ติดตั้งโซนาร์และเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ไทยมีความได้เปรียบในการปกป้องน่านน้ำและเส้นทางการค้าทางทะเล แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือประเทศไทยสามารถทำทั้งหมดนี้ได้ โดยไม่ตกอยู่ในกับดักหนี้เหมือนประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่ง พวกเขารู้จัก balance ระหว่างความทันสมัยกับความยั่งยืนผ่านการสร้างพันธมิตรการเน้นการวิจัย และการเสริมพลังให้กับอุตสาหกรรมในประเทศทุกก้าวของประเทศไทยในตอนนี้สะท้อนสิ่งเดียว ความมั่นใจที่เกิดจากการเรียนรู้มาหลายทศวรรษการวางแผนอย่างรอบคอบ และการปรับตัวอย่างชาญฉลาดในปี 2025 เมื่อนักวิเคราะห์มองไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกเขาไม่ได้เห็นประเทศไทยเป็นผู้เล่นระดับกลางอีกต่อไป แต่เห็นประเทศที่พร้อมจะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการป้องกันประเทศในภูมิภาคประเทศอย่างเวียดนาม มาเลเซียและอินโดนีเซียกำลังศึกษาวิธีของไทย วิธีที่ผสานการผลิตภายในประเทศกับความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบและความจริงก็คือ ประเทศไทยไม่ได้พยายามแข่งกับมหาอำนาจ แต่กำลังสร้างสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นคือความเคารพ เพราะเมื่อประเทศใดสามารถยืนได้ด้วยตนเอง ปกป้องพรมแดนของตนเอง และพัฒนาเทคโนโลยีได้ด้วยน้ำมือของคนของตนนั่นไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางทหาร แต่มันคือวิวัฒนาการของชาติ ลองคิดดูว่าประเทศไทยเดินทางมาไกลแค่ไหนจากยุคที่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เก่าๆ จากต่างประเทศสู่ยุคที่สามารถสร้างยานเกราะโดรนและอาวุธที่ออกแบบเองได้ทั้งหมดนี่คือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจของชาติ และไม่ใช่เพียงเรื่องการป้องกันประเทศเทคโนโลยีเหล่านี้ยังถูกนำไปใช้ในงานกู้ภัย การจัดการภัยพิบัติและการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอีกด้วยศูนย์วิจัยด้านกลาโหมของไทยกำลังพัฒนาเทคโนโลยี2ระบบที่ใช้ได้ทั้งทางทหารและพลเรือนนี่คือการบริหารอย่างชาญฉลาด การเปลี่ยนนวัตกรรมทางทหารให้กลายเป็นประโยชน์ของชาติ และสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ ประชาชนไทยเองความรักชาติความสามัคคีและความรู้สึกของความรับผิดชอบต่อประเทศคือพลังที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนกองทัพ ความร่วมมือระหว่างประชาชนนักวิทยาศาสตร์และทหารได้สร้างพลังที่แข็งแกร่งกว่าการนำเข้าอาวุธใดๆ ลองจินตนาการดู ประเทศเล็กๆที่เคยพึ่งพาผู้อื่นบัดนี้สร้างยานเกราะโดรนและเทคโนโลยีสงครามดิจิทัลของตนเองได้ ประเทศที่เคยเป็นที่รู้จักในด้านความสงบและการท่องเที่ยวบัดนี้กลายเป็นประเทศที่โลกต้องให้ความเคารพด้วยวินัย ความคิดสร้างสรรค์และความพร้อมอย่างเต็มที่นี่คือการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบของประเทศไทย และตอนนี้โลกกำลังเริ่มตระหนักถึงมันทุกประเทศมีช่วงเวลาที่จะลุกขึ้นเหนือความคาดหมาย และนี่คือช่วงเวลานั้นของประเทศไทยจากท้องฟ้าสู่ท้องทะเลจากพื้นดินสู่โลกไซเบอร์ การพัฒนาทางทหารของไทยในวันนี้ส่งข้อความหนึ่งเดียวไปยังโลกว่าอย่าประเมินพลังแห่งความเงียบต่ำเกินไป และสำหรับผู้ชมทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตข่าวกองทัพ แต่มันคือเรื่องของความมุ่งมั่น กลยุทธ์ และเจตจำนงในการลุกขึ้นการเดินทางของประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากขนาดของประเทศ แต่มาจากวิสัยทัศน์ในปี 2025 กองทัพไทยไม่ได้แค่ปกป้องพรมแดนแต่กำลังปกป้องศักดิ์ศรี ความพึ่งพาตนเองและความฝันของอนาคตอันมั่นคงดังนั้นถ้าคุณดูมาจนถึงตอนนี้จงจำไว้ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของอาวุธแต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าแม้ประเทศที่สร้างบนพื้นฐานของสันติภาพ ก็สามารถถือครองพลังได้ด้วยความภาคภูมิหากเลือกที่จะสร้างนวัตกรรมแทนการเลียนแบบและก่อนจะจบวิดีโอนี้ ผมอยากฝากไว้หนึ่งประโยคที่สะท้อนยุคใหม่ของประเทศไทย และเป็นประโยคที่โลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป